สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Room 39 ครับ
ครับวันนี้นะครับเรามีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้ผู้ที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
ค่ะยังไงเราก็ขอให้ ทุกคนผ่านมันไปด้วยดีนะคะ แล้วก็เราจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
Gonna get the sunshine.
เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ โอ้